ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิตคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
มีความสุขดีนะคะ แล้ว เพราะว่าร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้น แต่ว่าก็ยังต้องทานยาเคมีบำบัดอยู่ แล้วก็ตรวจเลือดทุกเดือน แล้วก็รวมถึงทานยาซึมเศร้าอยู่
ก็คือต้องคอย คอยบอก คอยเตือน คอยแบบเหมือนกระตุ้นนะครับว่าแบบ เออ อย่าลืมกินยานะ ทานอาหารนะ ทานอาหารมีประโยชน์นะ อย่าลืมกิน ทาน กินยาหรือยังวันนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นะครับ ก็ต้องมาอยู่ใกล้ ๆคอยให้กำลังใจ
ชอบบ่น บ่น บ่นไปเรื่อย
<chuckles> แอบบ่น
แอบบ่น
มีแอบบ่นแอบบ่น
ใช่ <chuckles>
<chuckles> นิดหนึ่ง คือบางทีเขาก็ลืมครับ บางทีแบบว่าต้องเตือนตัวเอง ต้องคอยเตือนตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนปาฏิหาริย์มากเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าคนมองภายนอกจะคิดว่าพี่ไม่เป็นอะไร พี่ปกติ เหมือน อ้าว นี่ไม่สบายเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ ข้างในเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ ใช่ ที่ ที่ตัวเองอยู่ได้ มีทรงกับทรุดนะคะ แล้วก็ แต่ว่าด้วยจิตใจของเราที่เราแบบพยายามบอกตัวเอง แล้วก็ทำจิตใจให้ดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับขอบคุณตัวเองว่าแบบ เออ ขอบคุณนะ อย่างน้อย ๆ เราเป็นโรคร้ายต้องทานยาเคมีบำบัด แต่อย่างน้อย ๆ เรายังมีลมหายใจเย็น ๆ ที่ให้เราได้หายใจออกมา เรายังมีขาที่เราแบบ อุ๊ย เดินไปไหนต่อไหน เรายังมีแขนมีมือที่ตักอาหารอร่อย ๆ เข้าปาก ซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่เราแบบ ยังดี ก็ยังดี เราแค่ทานยาเคมีบำบัด ก็คือเป็นแค่ยาเป็น เคมีบำบัดที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ คิดแค่นั้นเราก็รู้สึกสบายใจ
อืม
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้เรายังสดใสอยู่เนาะพี่นิ้ง
ใช่ แล้วก็มีสามีที่อยู่เคียงข้าง
ค่ะ
ไม่เคยห่างเลยแทบสิงอะ ทุกวันนี้คือเอา
อือฮึ
ง่าย แทบสิงจริง ๆ เป็นชัตเตอร์เลยอะค่ะ อย่างทุก
ดูแลทุกฝีก้าว
ใช่ ทุกวันนี้ยัง ทุกวันนี้เลยนะคะ คือพี่เนี่ยเข้าห้องน้ำก็จะแบบว่า เอ่อ รีบกระเด้งเลย ขนาดพี่ลุกจากเตียง เขารีบกระเด้งขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็มาประคองพี่ มาเปิดประตูห้องแต่งตัว มาเปิดประตูห้องน้ำ มาเปิดฝาชักโครก แล้วก็พยุงพี่นั่ง พอนั่งเสร็จพี่เขาจะไปยืนหน้า หน้าห้องน้ำแล้วก็รอ พอพี่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย บางทีพี่ยังไม่เสร็จเขาจะเข้ามาดู พอมาดูเสร็จเขาอาจ ก็มากดชักโครกให้ มาอะไรให้ เราล้างมือเขาจะดึงผ้าเช็ดมือมาให้เช็ด แล้วก็ให้เราออกมา แล้วก็พยุงไปถึงเตียงนอน แล้วก็หลับ
อืม
ซึ่งแบบ
วนอย่างนี้ทุกวันเหรอคะพี่
ทุกวัน ไม่เคยมีวันไหนไม่ทำ แล้วก็อย่างเมื่อเช้านี้เอาง่าย ๆ ว่า ป พี่ตื่น ช่วงหลัง ๆ เนี่ยตื่นตี ห้า เพราะเหมือนบางทีก็มีอาการเครียดขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
เพราะว่า อ่า ตาก็มีปัญหานิดหนึ่งนะคะ ก็มีอาการเครียด ก็คือเหมือนกับ เอ่อ วุ้นในตาลอกนะคะ แล้วก็เลือดซึม เพราะเป็นโรคเลือดอยู่แล้ว มันก็มาบังตาข้างขวา แต่ก็ยังมองเห็นอะนะคะ แต่ว่าเราก็เครียดเนาะว่าอะไรกันนักหนา อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ พี่เขาก็เหมือนกับ เราตื่นตี สาม กว่า ตื่นตี สี่ ตื่นตี ห้า อย่างเมื่อ เมื่อเช้าเนี่ยตื่นตี ห้า ลงมาดื่มกาแฟ พี่เขาก็ลงมาดื่มกาแฟเป็นเพื่อน
<chuckles>
ตื่นตี สี่ กว่า
ก็ตื่นด้วย
ก็ ใช่ พี่ตื่นลงมา อย่างเมื่อวานตื่นตี สี่ กว่าลงมา พี่เขาก็ลงมา แล้วก็มานอนตรงโซฟา
อืม
อยู่เป็นเพื่อนเราเหมือนสิงตลอดเวลา ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย
อะไรที่ทำให้เราต้องดูแลพี่นิ้งทุกฝีก้าวคะพี่ใหญ่
เออ
ก็เนื่องจากอย่างที่ อย่างที่นิ้งบอกอะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเนาะ ร่างกายเขายังไม่ได้แข็งแรงมากเดินก็ยังไม่ได้แบบ
ค่ะ ไม่ได้มั่นคงค่ะ
ปึ๊บ ๆ ๆใช่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้อง ต้องคอยดูอะครับ เพราะไม่อยากให้เขาล้ม พูดจริง ๆ ถ้าเกิดล้มนี่แบบ มันอาจจะแบบ
ไม่ได้
ชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปได้ ใช่ เพราะฉะนั้นผมเลยแบบว่า
ไม่ไม่ให้คลาดสายตาเลย
ไม่ไม่ ไม่ไม่คลาดสายตา ถ้าเป็นไปได้ แต่ แต่ก็จริง ๆ ผมก็ไม่ได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอกครับ เพราะบางทีต้องไปทำงาน ต้องอะไรด้วย มันก็แบบไม่ได้ดูแลเขาตลอดก็พยายามบอกเขาว่า
อืม
เดินแต่ละก้าวเนี่ยค่อย ๆ เดินนะ ใจเย็น ๆ อย่าใจร้อน อะไรเงี้ย ทำอะไรช้า
ใช่
ๆ ไม่ต้องรีบร้อน อะไรเงี้ยครับ
พี่เป็นคนชอบเดินเร็ว
อ่า
เดินไวมาก เดิน
ใช่เดินไวมาก
ว่าเป็นคนปุ๊บปั๊บ
ฉับๆ ๆ ๆ
ใช่
อืม
ใช่ แล้วบางทีก็จะเซ อย่างเงี้ย ก็คือเดินเร็วเกินไป
อืม
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกอะครับว่า การที่เราอยู่กัน สอง คนได้เนี่ย มันมีหลาย ๆ ปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ป อันหนึ่งก็คือการให้เกียรติกัน การดูแลซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้แบบชีวิตคู่มันสมบูรณ์ ชีวิตคู่มีความสุข แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ ไปได้แบบจนถึงยามแก่เฒ่าอะครับ
อืม
นะครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ที่
อืม
ที่พวกเราควรจะใช้ในการมีชีวิตคู่
ค่ะ
ใช่
อะไรครับ
แต่ว่า
อืม
สำหรับพี่เนี่ย พี่คิดว่า เอ่อ ทุกคนมองว่าเราเป็นคู่แท้คู่รักหลาย ๆ อย่างที่แล้วแต่จะคิดอะนะคะ แต่ว่าพี่ก็ยังมองตัวเองว่า ตัวเองก็ยังเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นภรรยาคนหนึ่งที่ เอ่อ โชคดีได้สามีที่ดีแล้วก็มาดูแลนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เหลิงว่ามีคนดี ๆ อยู่ข้าง ๆ เรา เราก็ยังต้องให้เกียรติสามีอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบอกตามตรงเลยนะคะว่า ผู้หญิงทุกคนน่ะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบพี่ได้นะคะ
อืม
ก็คืออย่างพี่เนี่ยที่ได้รับความดีจากพี่ใหญ่ เพราะเราเริ่มจากการให้เกียรติสามีเราก่อน
ค่ะ
พอเราให้เกียรติเหมือนกระจกส่องกลับมาหาเราอะค่ะ เขาก็จะทำสิ่งที่ดี ๆ เมื่อไหร่ที่เราทำดีกับเขา กระจกก็จะสะท้อนกลับมาเป็นสิ่งที่ดี ๆ ให้กับเรา
อืม
การให้เกียรติคือการ สิ่งสำคัญที่สุดตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน
ในการใช้ชีวิตคู่
อืม
ใช่
ทุกวันนี้กี่ปีแล้วคะพี่
ก็ เอ่อตั้งแต่
ตั้งแต่วันแรก
สองพันสี่ อะค่ะ
โอ้
สิบหกปี
ก็ ส เอ่อ สองพันสี่ นี่คือเริ่มรู้จักกัน สิบแปด ปี สิบเก้า ปี สิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ แต่ว่าแต่งงาน สามสิบ ธันวา สองพันหก ก็ เอ่อ สิ้นปีนี้ก็ครบปีที่ สิบหก อะค่ะ แต่พี่มาหมั้นกับรดน้ำ สามสิบ ธันวานะคะ แล้วก็ไปฉลองแต่งงานวันที่ ยี่สิบแปด เมษา
อืม
เนี่ยค่ะ เพิ่งจำได้นะคะ จริง ๆ เป็นคนจำ จำวันไม่ได้ จริง ๆ เมื่อวานเพิ่ง เพิ่งเหมือนกับ
รีวิว
รีวิวกันอยู่
นั่งรีวิวกัน สอง คน
ใช่เพราะพี่เป็นคนจำวันไม่ได้จริง
ค่ะ
ๆ บางทีก็บอกว่า "วันนี้วันอะไรเอ่ย?" พี่ก็จะบอกว่า "วันจันทร์"
ทำไม
<chuckles>
จริงๆคือวัน
จริงๆไม่ใช่วันจันทร์
ก็วัน
ไม่ใช่
วันจันทร์ ก็วันจันทร์จริงๆอะค่ะ
<chuckles>
แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่วันนี้วันอะไร วันจันทร์เล่นอะไร อะไรอย่างเงี้ย วันนี้วันครบรอบฉลองแต่งงานนะ
อืม
อ้าวเหรอ โอ้ ขอโทษ อย่างเงี้ย จะเป็นประมาณ ประมาณอย่างเงี้ย น้องชายกับพี่ชายเกิด สิบแปด กับ ยี่สิบ ทุกวันนี้ยังจำไม่ได้เลยค่ะว่าคนไหน ยี่สิบ คนไหน สิบแปด เนี่ยค่ะ ยังไงดีอะ มันเป็นพรหมลิขิตมั้งคะ เรา เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า ว่าจะยังไง เอาเป็นว่าพี่จะสอนน้องๆทุกคนในไฟลต์เวลาไปบินนะคะ ว่าแบบว่าอย่าเพิ่งใจร้อน ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆดูกันไป และที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่เราอกหัก เราอย่าเพิ่งรีบไปหาคนคนหนึ่งเพื่อมาดามหัวใจเรา เพื่อไม่ให้เราแบบ เอ่อ เหงา ให้ค่อยๆดูเปิดตากว้างๆ แล้วมองโลกให้กว้างๆ อย่าไปทำตัวไม่ดี ไปที่ที่อโคจรหรืออะไรก็ตามเงี้ย สมมุติเราชอบอ่านหนังสือ เราก็ไปร้านหนังสือ เราชอบเข้าวัด เราก็ไปวัด เราก็จะได้เจอคนในแบบที่เป็นแบบของเรา เราก็จะเจอในสิ่งที่แบบคล้ายๆกับเรา ก็จะสอนน้องแบบนี้ว่าไม่ต้องรีบ ซึ่งก็สอนน้องหลายคนเนาะว่าไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆคุย ค่อยๆเจอ ค่อยๆหา พี่ใช้เวลาคุยกับพี่ใหญ่ก็สองปี จริงๆก็ไม่ได้เยอะอะนะคะ แต่ว่าด้วยวัยด้วยอะไรแล้วเนี่ยก็ ก็พร้อมที่จะมีครอบครัวนะคะ แต่ก็บอกน้องจนน้องคนหนึ่งเขามาแซวว่า พี่ปีนี้หนูสี่สิบ พี่ยังบอกให้หนูไม่รีบอีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลายเป็นเรื่องตลก พี่บอกเออ งั้นก็ถ้าเจอใครถ้าดีก็ลองคุยกันไปก่อน แต่อย่าเพิ่งไปเป็นแฟนนะ เพราะว่าการที่เราเป็นแฟนกันเนี่ย เราก็จะโชว์แต่สิ่งที่แบบ อีกอย่างอีกมุมหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย เราจะคุยในสิ่งที่แบบ เอ่อ เป็นตัวตนของเราเนี่ยค่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย อ่า จากความที่เราเริ่มกัน จากการเป็นเพื่อน หรือการเป็นผู้ร่วมงาน หรือการเป็นพี่น้องกันมาก่อนเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ดีนะครับ ที่ผม ผม ที่ผม สอง คนเนี่ยเริ่มต้นกันมาแบบนั้น คือถ้าเกิดอยู่ดี ๆ ผม เฮ้ย โอ้โฮ อยากจีบจังเลยผู้หญิงคนนี้ โอ้โฮ นางเอกเบอร์ หนึ่ง ซูเปอร์สตาร์ อะไรเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันจะสวมหน้ากากเข้าไปหากันตั้งแต่แรกเลย ผมมองว่ามันไม่ใช่อะครับ คือเราต้องมองก่อนว่าวันเนี้ยนิสัยคุณเป็นยังไง คุณเข้ากับเราได้ไหม เราเข้ากับเขาได้ไหม เขาเข้ากับเราได้หรือเปล่า ผมมองว่ามันเป็นจุดสำคัญในการเริ่มต้น มากกว่าการที่แบบ โอ้โฮ น่ารักจังเลย สวยจังเลย โอ้โฮ ถูกใจจังเลย อย่างงี้ ผมว่ามัน มันคือแบบ มันคือไม่ใช่ของจริงอะ มันไม่ใช่ เรียล อะครับ มันคือแบบไม่ใช่อยู่ในลึก ๆ ของตัวตนของแต่ละคน มัน เราต้องหาตัวตนของ ของแต่ละคนจริง ๆ ก่อนออกมา มันถึงทำให้ชีวิตคู่มันอยู่กันได้ราบรื่นมากกว่า ผมว่านะครับ
อยากบอกทุกๆคนนะคะว่า เอ่อ ไม่ว่าท่านไหน จะไม่สบายยังไง หรือว่าสบายดีแข็งแรงดี หรือว่า ไม่แข็งแรงมากๆ หรือเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ย อยากให้ตัวเองเนี่ยบอกตัวเองนะคะว่าใจเราสั่งสมองเราได้ว่าเราสามารถมีความสุขกับโรคที่เราเป็นอยู่ บอกตัวเองนะคะว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิท เราอยู่กับโรคที่เราเป็นอย่างอ่อนโยน มีความสุขลึกๆในหัวใจนะคะว่า อย่างน้อยๆเราก็ยังมีลมหายใจเย็นๆ ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้า ได้หายใจเย็นๆออกมาสร้างออกซิเจนในร่างกาย ได้ทานอาหารอร่อยๆ แค่นี้ค่ะก็มีความสุขแล้ว ถึงเราเป็นโรค โรคก็เป็นเพื่อนสนิทอย่างหนึ่งในร่างกายของเรา และค่อยๆรักษาไป มองแค่วันนี้ว่าวันนี้เราเป็นอะไร เราเจ็บ เราทานยาแก้ปวด เราไม่สบายอะไร เรารักษาตรงนั้น มองแค่อนาคต แค่นึกถึงก็พอว่าเราจะมีความสำเร็จในการรักษาแค่ไหน แต่อย่าไปตั้งมั่นตั้งหวังว่าเดือนหน้าฉันจะต้องหาย สาม เดือนฉันจะต้องโอเค เพราะว่าเมื่อเราตั้งมั่นตั้งหวังแล้วเนี่ย จะทำให้เราแบบเหมือน เครียดไปด้วย ถ้าเดือนหน้าเราไม่หายล่ะ เราจะเป็นยังไง เราก็จะยิ่งเครียด หรือบางคนหมอบอกว่าอีก สิบ วันจะตาย เราจะทำตัว สิบ วันให้ตายตามหมอบอกเหรอ ไม่ เราจะต้องทำให้วันที่ สิบเอ็ด ก็ยังมีลมหายใจได้ เนี่ยค่ะ
สำหรับ อ่า คนที่ต้องดูแลผู้ป่วยอย่างที่ผมเป็นอะนะครับ ก็ข้อแรกเลยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องคิดก่อนว่าคนป่วยกำลังใจเขาแน่ถดถอยแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเติมเต็มให้เขาได้ก็คือนอกเหนือจากการที่ อ่า รักษาแล้วเนี่ยก็คือการให้กำลังใจนะครับ คนที่เราดูแลเขาชอบอะไร ชอบทานอะไร ถ้าทานได้นะครับ อ่า หรือชอบกิจวัตรประจำวันอะไร ชอบอ่านหนังสือเรื่องไหน ชอบดูหนังอะไร อะไรอย่างเงี้ย พยายามเอามาให้เขาดู ชวนเขาคุย อย่าให้เขาเหงา อย่าให้เขาแบบคิดมากอยู่คนเดียว อะไรเงี้ย แล้วก็พยายามบอก โอ๊ย เดี๋ยวก็หายแล้ว เดี๋ยวก็หายแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาย คือต้องให้กำลังใจเขามากๆครับ ทำสิ่งที่เขาชอบ มันจะทำให้เขาเนี่ย heal ตัวเองกลับมาได้ ได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือที่คุณหมอก็เคยพูดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ กำลังใจสำคัญที่สุดครับ